ครับเราจะพามาดูผลงานจากทางร้านเรานะครับ ลูกค้าติดรอบบ้านเลยนะครับ ผมติดทั้งโครงการเลยนะครับ เป็นโครงการที่จังหวัดสระบุรีนะครับนี่ฮะเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ ที่ลูกค้าได้เลือกใช้สินค้าจากทางร้านเรานะครับผม
เป็นโครงการบ้านหลังใหญ่สีขาวเทายอดฮิตค่ะ ตกแต่งผนังบ้านด้วยหินกาบแกรนด์แคนยอนขนาด สิบห้าคูณหกสิบ เซนติเมตร ด้านข้างมีการตกแต่งด้วยต้นไม้และดอกไม้ค่ะ หินกาบแกรนด์แคนยอนทางร้านเราทำด้วยมือนะคะ มีการเรียงสลับแรนดอมและคัดโทนสีผิวหินค่ะ เก็บขอบให้ได้ฉากได้มุมนะคะ ช่างจะได้ติดตั้งง่าย หินกาบแกรนด์แคนยอนสามารถตกแต่งผนังบ้านได้ทุกมุมค่ะ เช่นโรงรถ รั้วบ้าน ห้องรับแขกนะคะ
ต้องขอขอบคุณลูกค้านะครับ โครงการที่จังหวัดสระบุรีนะครับ เลือกใช้สินค้าจากทางร้านเรานะ